สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะ วันนี้มีไข่ดาวค่ะเพื่อนๆ ไข่เป็ด แล้วก็มีอยู่3ฟอง มีผักมีข้าว วันนี้เราทำอันนี้เองค่ะ กากหมูเจียวกระเทียม เดี๋ยวเราจะเอามากินกับข้าวสวยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ผัดกะเพรา3ชั้นทอดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีวันนี้มีเพื่อนมากินตามเคย ลูกชาย1อัตราเราจะเอานี้วางไว้ตรงไหนดีนะ เอาเทเลยดีกว่าเนาะ ขออนุญาตนะคะ เทผัดกะเพราเราลงไป มันน่ากินมากเลยอะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ ผัดกะเพรา3ชั้น เอา3ชั้นไปทอดก่อนนะคะ ทอดพอแบบตึงๆนะเอามาผัด
คิดว่ามันนิ่มงั้นเหรอพื้นอะ
แล้วก็ อันนี้ส่วนกระเทียมเจียวเนี่ยจะเอามาราดข้าว เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะ เรามีพริกป่นนะ พริกป่น เอามาราดอย่างนี้เลยค่ะ พริกป่นกับผงชูรสนิดนึง แล้วก็ ใส่น้ำปลาลงไปนะ กินกับ กระเทียมเจียวเนี่ย ที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วก็บีบมะนาวนิดนึงนะคะ ไม่นิดหรอกบีบเยอะๆ เพราะว่าชอบ บีบอย่างนี้เลยค่ะ ทานกันเลยค่ะ อ่ะ กินเลยแพลว อันนี้นะคะ ก็จะคลุกแบบนี้แล้วก็ใส่ กระเทียมที่เราเจียวเมื่อเช้าเนี่ยเพื่อนๆ นึกว่ามันจะขึ้นมากกว่านี้ มันไม่ขึ้น แต่ไม่เป็นไร ก็พอได้อยู่หอมๆ แพลวเอาไหม เอาไหมกระเทียมเจียวอ่ะ นี่ น่ากินค่ะ มาแบ่งปันกันค่ะ
น้องอะไร
คลุกไปอย่างนี้เลยค่ะ จะกินมือก็เกรงใจกลัวแสบพริกป่นนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ มีลูกชายมานั่งกินด้วย ลูกสาวตากผ้า ลูกสาวน่ารักมาก ถ้ามีกระถินนะ หน้านี้มันไม่มีกระถินเนาะ ถ้ามีกระถินนะ เข้ากันมาก กระถิน โรยลงไปนะหอมๆอันนี้คือข้าว คุณแม่นะคะ โชว์ก่อนหนึ่งคำผัดสามชั้นเนี่ยใส่พริกเยอะมากเดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะเผ็ดไหม นี่ค่ะ นี่กินต้องกินช้อนเพราะว่าเผ็ดมือสั่น อร่อยค่ะ เอาไข่มา
ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปซื้อไข่เป็ดมา เพื่อนอร่อยมากเลยอะ ลองไปทำดูนะคะ เอากากหมูมาเจียว แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวใส่กระเทียมลงไปเจียว ถ้าบ้านใครมีกระถินนะคะ เด็ดกระถินใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ อร่อยอีกคำคำโตๆเลยค่ะ อร่อยมาก ของลูกชายมีปลาส้มค่ะ เมื่อเช้านี้กินข้าวเหนียวไปแล้ว ลูกชายโชว์หน้าเถอะลูก มันโชว์หน้าหน่อย ไม่มา แขวนหมดยัง เวลาเบื่ออาหารทำนี้อร่อยคำใหญ่ๆไปเลยนะคะ ตามสไตล์เราคำใหญ่ปื๊บไปเลยค่ะ ไม่เอาไข่ไหมลูก
เออ เอาปลาต้มเลยนะ
อ่ะลองไข่ก่อน นี่มีปลาส้มอยู่ตรงนี้ค่ะของเด็กๆปลาส้มทอด
อืม อยากให้อยากโต
อร่อยไหมพี่แพร
อร่อย
อร่อยจังเลย
อร่อยเกินไป
กินกันหลายๆคนอร่อย ใหญ่ไปไหมลูก เอาไหม
เดี๋ยวนะคะ
โอเค
อันนี้นะ
น้องสาวค่ะ แครอทมันหอมเนาะ เพื่อน เจอเมนูนี้เข้าไปไม่ได้ตักอันนี้ สามชั้นซื้อมาเป็นสามชั้นที่แบบ มันน้อยๆอะค่ะ แล้วก็มาเจียว วันนี้มีแต่เมนูแบบ มันๆ <laughs> อร่อยค่ะ
กรอบมากเลยอ่ะ
เด็กชายนั่งกินข้าว
ไม่มือแม่มันเริ่มเผ็ดขึ้นแล้วอ่ะ ไม่มือแม่มันเริ่มเผ็ดขึ้นแล้วอ่ะ
มือแม่โดนพริก
เอ้า ถึงว่าทำไมเผ็ดเผ็ด
อร่อย ซื้อกากหมูมา50 บาท เจียวได้น้ำมันถ้วยหนึ่ง
เออ
แครอทหวาน
ฮะ
แครอทหวาน
เผ็ดไหมผัดกะเพราอ่ะ มีเผ็ดนิดเดียว คนทำเผ็ดนิดเดียวแต่น้องบอกเผ็ด ครั้งที่แล้วไม่เผ็ดเลยค่ะ
ตีลังกาเลย
ใส่คะน้า แครอทหวานเนาะ
หวาน
ร้านเนี้ยแครอทหวานหัวไชเท้าก็หวาน หวานเหมือนแตงกวาเลยค่ะ ไม่เหม็นเขียวด้วยหัวไชเท้าอะค่ะ เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันคะ ที่บ้านเวลาไปเที่ยวไม่ไกลค่ะ เที่ยวอยู่แถวเนี้ย แถวบ้านเรา เดี๋ยวก็จะมีงาน ลอยกระทงย้อนยุค เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ แต่งตัวสวยๆค่ะ ย้อนยุค เป็นกระโปรงบานลายดอกเนี้ยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ ชอบถาม
มัน น้ำกระเด็นเลย ไม่ได้หน่อย
เมนูเนี้ย สุดยอด กินได้ไม่เบื่อด้วยค่ะ นั่งล้อมวงกินข้าว อร่อยไหมลูก เราพูดฝากกดไลค์ดิ
มันพูดไม่ไหว
หมดปากแล้วพูดเลย
ทำไม แม่ปลาส้มมาแล้วอ่ะ
ปลาส้มหมดแล้ว ของเขาชอบเนาะ วันนี้ทอดแบบไฟอ่อนไปหน่อย เลยจะเหนียวเหนียวไปหน่อยนะคะ
เปรี้ยวมากเลย
เปรี้ยวใช่ไหมชอบใช่ไหม ฝากกดไลค์หน่อยสิลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ให้ชอบกินไปกับช้อนทองด้วยนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ อร่อย
แม่เป็นคนเล่นฟุตบอลเก่ง ยิงรัวๆเลย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ ดูแล้วชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
ก็ต้องร่วงไปอันนึง
ไม่เป็นไรลูก
แล้วข้าวมันเลย
ผัดกะเพราเป็นเมนูที่แบบ กินได้ตลอดค่ะ นึกอะไรไม่ออกให้บอกผัดกะเพรา ไข่เป็ดคือดีมาก เมื่อวานได้มาสดๆ ไปซื้อไข่เค็ม แล้วป้าบอกว่า ไข่เป็ดเมื่อคืนนี้เพิ่งออกเมื่อคืนนี้ใช่ ใสเลยอะค่ะ ไม่มีน้ำอะ มัน เยิ้มเยิ้ม
เมื่อกี้ลาวาไหลเลย
หืม
เมื่อกี้ลาวาไหลเลย
ใช่
มันปากมากเลย
น้องเผ็ดค่ะน้องสาว
เหม็นปากมากเลย
อะไรนะ
เหม็นปากมากเลย
ค่ะ
อย่า
ลองดูนะ
อย่าสิ ชอบแย่โตแล้ว ชอบแย่น้อง
จะจ่ายนะ
แล้วก็เคยกินเหรอ
อร่อยไหม
เดี๋ยวขอ
แพ้
จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะนั่ง กินต่อเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
แม่